ไฟนะคะ ถึงแม้จะเป็นปี สองพันสิบสาม แต่ตาไฟก็คือบอกเลยว่าใสมากๆนะสำหรับเจ้าเจ้าคันนี้นะบอกเลยว่าโครงสร้างคือดีนะคะดี แล้วก็ที่สำคัญที่บิวตี้จะพามาดูตั้งแต่แรกก็คืออะไร เลขไมล์นั่นเองทุกคน ปี สองพันสิบสามอะเลขไมล์คือแบบปังไม่ไหวอะนี่นะคะ แค่ หกหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นทุกคนได้คันนี้ไปคือแบบอารมณ์แบบรถใหม่เลยอะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลบิวตี้นะคะ ในช่อง YouTube สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีนะคะ แล้ววันนี้บิวตี้จะพามาชมรถนะคะ ที่เป็นแบรนด์หลักแบรนด์ยอดนิยมตลอดกาลเลย ก็คือเจ้าคันนี้ค่ะ Honda Brio นะคะ Amaze นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นตัว V ปี สองพันสิบสาม และที่สำคัญเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เออ นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเจ้าคันนี้มีอะไรน่าใช้กันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะเริ่มตั้งแต่กระจังหน้าทุกคนกระจังหน้าของเขาเป็นสีโครเมียมมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและที่สำคัญเจ้าคันนี้เป็นสีเทาสียอดนิยมด้วยนะคะ เออนะคะสวยๆแบบนี้เลยทุกคนแล้วก็ตาไฟนะคะ ถึงแม้จะเป็นปี สองพันสิบสาม แต่ตาไฟก็คือบอกเลยว่าใสมากๆนะ เออประมาณนี้นะคะ ไล่ไปเลยนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ ไปถึงด้านข้างก็จะไปเจอนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ที่แก้มซ้ายและแก้มขวานะคะ แบบนี้เลยแล้วก็มาที่ยางกันบ้างนะทุกคนยางนะคะ ก็จะเป็นยางขอบ สิบสี่ นะคะ เป็นขอบแม็กยางเดิมจากโรงงานนะคะ เออแต่ยางเอาใหม่นะทุกคนยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เอออย่างปีที่แล้วเองนะทุกคนนะคะ ก็จะประมาณนี้ดอกยางก็คือใช้ได้ประมาณอีกสามปีอะทุกคนนะคะ ก็คือได้คันนี้ไปนะคุ้มมากนะคะสำหรับใครที่แบบชอบเดิมๆชอบเกียร์ธรรมดาแบบเดิมๆนะแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะอ่ะต่อไปไล่มาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาเจอนะคะกันศาสตร์นะคะ รอบคันเลยทุกคนนะคะรอบคันไม่มีหักไม่มีงอนะคะ คือสวยงามนะคะ ส่วนที่รองมือนะคะสำหรับหญิงสาวนะคะ ที่แบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แน่ที่รองมือก็เป็นสีโครเมียมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คกันก่อนดีกว่านะคะนี่นะคะสำหรับเจ้าเจ้าคันนี้นะบอกเลยว่าโครงสร้างคือดีนะคะ ดีเนาะโอเค ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ลูกค้าสามารถมาเปิดดูเองได้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอมันงี้นะคะ นี่นะก็คือจะให้ดูนะคะ mark นะตามน็อตตามอะไรก็คือแบบว่านะไม่มีรอยไขเลย แล้วก็เป็น mark เดิมจากโรงงานด้วยนะทุกคนนะแล้วส่วนฝั่งนี้นะคะก็คือนะเขาก็จะบอกเลยว่ายางหน้าเติมเท่าไหร่ยางหลังเติมเท่าไหร่นะคะ จะได้ไม่เป็นปัญหาเวลาที่เราแบบต้องไปเติมลมเองเนาะอะไรประมาณนั้นอ่ะมาค่ะ บานต่อไปนะคะ บอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มทุกคนนะ เห็นปะมีที่ไอ้นี่ด้วยนะ มีที่หุ่นยนต์จับด้วยนะทุกคน นี่เลยนะคะ ไล่มานะคะ เม็ดอาร์ลึกๆแบบนี้นะคะ โครงสร้างคือดีมากทุกคน และจะแอบบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมาก เลขไมล์ไม่ถึงแสน ทุกคนนะเป็นไปได้ไงปี สองพันสิบสาม นะ เลขไมล์น้อยมากอะไปด้านหลังดีกว่าค่ะพี่โอนะ ด้านหลังของเขาก็จะมีคิ้ว คิ้วนะคะ คิ้วโครเมียมนะคะ อยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ โดดเด่นนะคะสำหรับรถสีเทานะทุกคนอ่ะเปิดเข้าไปปุ๊บเดี๋ยวเรามาเช็คอุปกรณ์กันบ้างดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ยางอะไหล่เป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่นะ อันนี้คือกล่องสุ่มนะคะทุกคน <laughs> นะอ่ะเปิดมาปุ๊บนะคะ เจอนะคะนี่นะคะยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วอุปกรณ์ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ ที่ล็อกหุยเขาแบบเขาโอเคนะ มีที่ลงที่ล็อกให้ด้วยทุกคนไม่เวลานั้นเราขับไปมันจะได้ไม่เป็นเสียงเนาะมันเป็นเสียงนะคะ ทุกคนนะอ่ะประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวทางนี้เข้าไปด้านในกันบ้างนะคะ ไปดูด้านในกันบ้างว่ามีอะไรน่าใช้กันบ้างไปเลยจ้า โอเคค่ะ อันนี้นะคะเซลบิวตี้นะ ก็ได้นั่งอยู่ข้างในบนเจ้า บริโอ้อเมซ คันนี้แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะคะ นี่นะคะ ไล่มาตั้งแต่แผงประตูเลยค่ะพี่โอแผงประตูของเขานะคะ คุมโทนมาแบบเป็นสีครีมนะ สวยมากๆ แล้วข้างในนะคะ ทางด้านของคอนโซลนะ ทุกคนจะมีแบบว่ามีมีสีน้ำตาลเบาๆนะ น้ำตาลเบาๆนะคะ หยุดช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นสีดำแบบดำแบบ ดำเทาอะทุกคนประมาณนี้เลยเครื่องเล่นนะคะ ก็เป็นแบบเดิมๆเลยนะ เน้นเดิมๆเลยนะคันนี้นะคะ ก็คือได้ไปเชื่อบิวว่ายังไงก็คุ้มคันนี้นะคะ ดูจะมีใช้อะไรงะใช้งานอะไรได้บ้างก็จะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ นะทุกคนแล้วก็อ่า ยู เอส บี นะคะ แล้วตรงนี้ก็คือแบบสามารถเสียบมันจะมีที่ว่าเสียบ ยู เอส บี ได้เนาะก็คือสามารถซื้อมาเสียบได้เลยนะคะนี่นะ โอ้สวยงามมากๆนะทุกคนประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วนี่มาพร้อมเกียร์ธรรมดานะคะ ขับง่ายๆนะทุกคนนะ ขับง่ายๆไม่ใช่ยากอย่างที่คิดนะคะ บอกไว้เลย แล้วก็ที่สำคัญที่บิวตี้จะพามาดูตั้งแต่แรกก็คืออะไร เลขไมล์นั่นเองทุกคน ปี สองพันสิบสามอะเลขไมล์คือแบบปังไม่ไหวอะ นี่นะคะ แค่ หกหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นทุกคน ได้คันนี้ไปคือแบบอารมณ์แบบรถใหม่เลยอะเดี๋ยวเปิดแอร์สักเล็กน้อยนะคะ ได้คันนี้ไปอารมณ์แบบรถใหม่เลยนะทุกคนอะแล้วไล่มาดูเบาะผ้ากันบ้าง เบาะผ้าของเขานะคะ ทางด้านของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็สะอาดเรียบร้อยแล้วมาในโทนสีครีมนะคะ ขับมากๆขับสุดๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เออนะคะเบาะนั่งนะเบาะนั่งช่วงข้างหน้านะ ก็เป็นอารมณ์แบบว่าอารมณ์แบบรถสปอร์ตนะคะทุกคนนี่นะคะ คือขยับแบบ ทุกคน คือเป็นคนขับต้องเอวดีนิดนึงนะอ่ะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีล็อกไว้แบบนี้นะทุกคน ประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ซื้อรถยังไงเราก็ต้องดูห้องเครื่องค่ะไปเลยจ้า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่อง หนึ่งจุดสอง กันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าทุกคนมองมานะคะ จะเห็นเลยว่า mark เดิมจากโรงงานเขานะคะ อยู่แทบจะทุกจุดเลยนะทุกคนนะคะ ด้านในเครื่องนะคะ เครื่องก็คือไม่เยิ้มแน่นอนนะคะ นี่เป็นประมาณนี้ทุกคนดูดิขนาดอันเนี้ยคือแบบเดิมมากนะคะเนี่ยเอามาฝาฝากระโปรงอ่ะทุกคนเห็นปะน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ รูยังกลมนะนะคะ คมกริบนะคะ เม็ดอาร์คนะเห็นไหมทุกคน คือแบบ คุ้มยังไงก็คุ้มนะ น้องๆป้ายแดงเลยนะ ถึงแม้จะเป็นปี สองพันสิบสาม นะทุกคนอ่ะดูดูดูแก้ม ดูฝั่งแก้มเขานะเห็นปะเดิมมากนะเนี่ยอ่ะน็อตเนิร์ด ไม่มีขยับเลยทุกคนไม่มีไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะเนี่ยเห็นปะ อืมนะคะ ประมาณนี้เลยแบตเตอรี่ก็ลูกเล็กน้อยกอยใจแบบนี้นะคะ ก็เอาไปเลยประมาณใช้ไปเลยประมาณสองปีเนาะพี่โอเนาะค่อยเปลี่ยนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เออนะ ประมาณนี้เลยนะทุกคนก็คือแบบว่า แนะนำคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ แล้วเราก็ได้ไปจัดการนะคะ รวบหัวรวบหาง <laughs> มารีวิวให้ลูกค้าดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้คือเข้ามาใหม่เลยนะ ถ้าไม่อยากพลาดนะคะรถเด็ดๆจากสุวรรณโณนะรถเข้าใหม่จากสุวรรณโณนะคะ ก็กดติดตามช่อง YouTube สุวรรณโณออโต้คาร์สระบุรีไว้นะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากพวกเราเนาะแล้วก็ถ้าใครนะคะ อยากให้รีวิวแบบไหนเพิ่มเติม ให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติมสามารถทักคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเจาะคันนั้นเลยนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่สะดวกมาเนาะไม่มีเวลาอะไรเงี้ยสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง ห้า นะคะ แล้วอีกหนึ่งเบอร์นะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ หนึ่ง สี่ นะคะ หรือว่าอยากจะแบบเอ้ยคุยกับซิลบิวตี้ก็ได้อะไรเงี้ยก็คือสามารถโทรหาบิวตี้ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด เจ็ด สอง นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์นะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด เจ็ด สี่ นะคะ สามารถโทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ รับปรึกษาปัญหาเรื่องออกรถทุกกรณีนะคะทุกคน อ่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ก่อนจากกันเนาะก็ฝากเจ้าคันนี้นะคะ ไว้ในอ้อมใจด้วยนะทุกคนมิวจะบอกให้ว่าคันนี้นะคะ เห็นรถแบบสภาพแบบนี้นะ สภาพใหม่แบบนี้นะคะ ราคาก็คือแสนเบามากนะคะ ทุกคนตอนแรกบอกจะจากกันใช่ปะยังไม่จากนะ ยังไม่จากนะ ก็คือแบบว่าจะบอกราคาคันนี้ราคาคันนี้นะคะ อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้น้องๆมือหนึ่งแบบนี้ไปครอบครองเลยทุกคนถ้าใครสะดวกผ่อนนะคะ สามารถผ่อนได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นเงินสดนะทุกคนทักมาคุยหลังไมค์กันได้นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ทักคอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวจะมีแอดมินไปตอบให้อย่างรวดเร็วเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ